เพลี้ยไฟในข้าว เราจะใช้ยาตัวไหนดี ที่สามารถคุมได้นาน วันนี้เรามารู้จักยาที่ชื่อว่าไทอะโคลพริดตัวนี้ชื่อการค้าว่าเวนอม ตัวนี้เนี่ยเป็นสารตัวเดียวกับอแลนโตนะครับ สามารถฉีดตอนเพลี้ยไฟระบาดรุนแรงได้ หรือเอาไปบวกกับยาคุมเพื่อสามารถป้องกันเพลี้ยไฟก็ได้ เขามีฤทธิ์ออกฤทธิ์ทั้งสัมผัสตายและก็ดูดซึม สามารถอยู่ในต้นได้นานถึง 21 วัน ซึ่งมันจะดีกว่าพวกตระกูลอิมิดา หรืออาบาที่เราใช้กันพวกนั้นเนี่ยจะอยู่ในต้นได้ไม่นาน ดังนั้นเราจะเห็นว่าหลังจากฉีดยาคุมไปแล้วเนี่ยเพลี้ยไฟก็กลับมาลงได้แต่ตัวนี้สามารถคุมได้ถึง 21 วัน ที่สำคัญเนี่ย หลังจากฉีดไปแล้วเนี่ยเขายังสามารถแตกตัวให้เป็นธาตุอาหารเสริม นะครับทำให้ข้าวสามารถ แก้พวกข้าวโทรมได้ที่เกิดจากยาคุมได้ 1 ขวด100ซีซีเนี่ย290 บาทนะครับได้ประมาณ 10 ไร่ถึง 12 ไร่นะครับสามารถบวกกับยาคุมได้ หรือใครที่มีปัญหาเพลี้ยไฟระบาดก็สามารถจัดการได้เลย แล้วอีกอย่างหนึ่งตัวนี้สามารถฆ่าเพลี้ยไฟในถั่วฝักยาวได้ กรณีที่ถั่วฝักยาวมีเป็นเพลี้ยไฟลงนะครับ แนะนำว่าเป็นเพลี้ยไฟตัวสีดำที่อยู่ในถั่วฝักยาว เพราะว่าเพลี้ยไฟในถั่วฝักยาวมันจะมีสีแดงกับสีดำตัวนี้สามารถฆ่าเพลี้ยไฟในถั่วฝักยาวที่เป็นตัวสีดำได้ ส่วนในข้าวเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเพลี้ยไฟตัวสีดำดังนั้นไม่มีปัญหานะครับ ใครมีปัญหาติดต่อ สอบถามได้ที่ร้านเก่งรุ่งเรืองการเกษตรนะครับ สวัสดีครับ